วัตถุมงคลนะครับ ที่จะมาให้นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รุ่นรวยแปดเก้านะครับ เสาห้านะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นรวยแปดเก้าเสาห้านะครับ ออกปีห้าสามนะครับ นะครับ ออกเป็นช่วงเสาห้าปีห้าสามนะครับ รวยแปดเก้าฉลองรวยแปดเก้า แปดเก้าก็คือว่าอายุหลวงพ่อรวยในช่วงปีนั้นนะครับ ในปีสองห้าห้าสามเนี่ยหลวงพ่อรวยท่านอายุแปดสิบเก้านะครับ รุ่นนั้นก็จะเป็นรุ่นรวยแปดเก้านะครับ รวยแปดเก้าก็จะมีเป็นรวยแปดเก้าไตรมาสนะครับ แล้วก็รวยแปดเก้าเสาห้านะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นรวยแปดเก้าเสาห้านะครับ รุ่นนี้ปีนั้นก็จะออกพร้อมกับเหรียญด้วยนะครับ จะมีเหรียญด้วยนะครับ อันนี้ครับ ที่เราได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ รวยแปดเก้าเสาห้านะครับ ออกพร้อมกับรูปหล่อนะครับ ในในในปีนั้นนะครับ ถ้าถ้าเหรียญหล่อเนี่ยจะออกพร้อมกับรูปหล่อนะครับ นะครับ ได้ได้ชมนะครับ อันนี้ รูปหล่อนะครับ ที่จะนำมาให้ชมนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นะครับ สร้าง สองพัน องค์นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองเหลืองจะสร้าง สองพัน องค์นะครับ แล้วรู้สึกก็จะมีเป็นอัปปาก้าด้วยนะครับ ก็จะสร้าง สองพัน องค์เท่ากันนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ เปิดให้ชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ นะครับ รุ่นรวยแปดเก้าเสาห้านะครับ ปีห้าสาม นี่นะครับ เป็นพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าปีลึกนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าเทียบปัจจุบันนี้ก็ ห้าสามหกห้าก็สิบกว่าปีแล้วครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ ให้ชมนะครับ ให้ด้านหน้านะครับ จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ นะครับ ด้านหน้าจะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ให้เลื่อนให้ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างครับ ขนาดกำลังดีนะครับ รูปหล่อองค์นี้ขนาดกำลังดีนะครับ ถ้าไปเลี่ยม ห้อยคอก็กำลังดีครับผม ข้างหลังก็จะเขียนว่า นี่นะครับ ตรงฐานนะครับ เขียนว่าวัดตะโกนะครับ เห็นไหมครับ วัดตะโกนะครับ แล้วก็ รวยแปดเก้านะครับ นี่ครับ รวยแปดเก้านะครับ แล้วก็เสาห้าครับ เป็น เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเลขคำว่าห้าสามครับ ก็คือปีห้าสามนะครับ นี่นะครับ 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 ด้านหลังครับ นี่ดูตรงเศียรหลวงพ่อก็จะเป็น จุดๆๆๆคล้ายๆเป็นนี่นะครับผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้เห็นนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อ รุ่นนี้นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็ทุกเนื้อนะครับ จะตอกเลขที่ด้านใต้ฐานด้วยนะครับ จะตอกเลขที่ด้านใต้ฐานด้วยนะครับ อันนี้นะครับ รูปหล่อจะเปิดให้ดูเลขนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะตอกเป็นเลขไทยนะครับ ตอกเป็นเลขไทยนะครับ ที่ใต้ฐานนะครับ นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่ามีทั้งโค้ดทั้งเลขนะครับ เนื้อทองเหลืองนี่สร้าง สองพัน องค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนี่สร้าง สองพัน องค์นะครับ นี่นะครับ ให้ดูแบบชัดๆตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ นี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็นะครับที่นำมาให้ชมก็คือเป็นรูปหล่อนะครับ นะครับ รูปหล่อรุ่นรวย แปดเก้า นะครับ เสาห้านะครับ ปี ห้าสาม นะครับ เสาห้า ปี ห้าสาม นะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ยังสามารถจะเช่าหาได้นะครับ ราคาไม่แพงแต่ว่า ก็ไม่ได้เจอได้บ่อยๆนะครับ ไม่ได้เจอได้บ่อยๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นนิยมนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะเจอได้บ่อยๆนะครับนะครับ เพราะว่าสร้างน้อยครับ พระ พระปีลึกๆเนี่ย ข้อดีของพระปีลึกๆก็คือสร้างน้อยนะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ อย่างเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองเหลืองบางรุ่นเนี่ยสร้างแค่พันองค์พันเหรียญเองครับ ไม่เยอะนะครับ นะครับ อย่างรุ่นเนี้ยเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับ รูปหล่อเนี่ยสร้างแค่ สองพัน นะครับ นะครับ สร้างแค่ สองพัน สองพัน องค์ อย่างเหรียญหล่อเงี้ยนะครับ เนื้อนวะสร้างแค่ สามร้อย เหรียญเองนะครับ เนื้อเงินสร้าง ห้าร้อย เหรียญอย่างเงี้ยครับ นะครับ เนื้อขนาดเนื้อทองเหลืองยังสร้างแค่พัน พันเหรียญนะครับ น้อย นะครับ ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับ ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยานะครับ ในทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะนำมาวัตถุมงคลนะครับ มาให้ชมอีกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ